สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube เต้ยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ตอนนี้เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ บอสกับซ้อ บอสกับซ้อกลับแล้วนะครับผม บอสกับซ้อไปตั้งแต่อ่าบอสบทฉาก บอสเบิดฉากนะครับ ก็ต้องไปแล้วนะครับผม เพราะว่าต้องไปเตรียมงาน ต้องไปเตรียมงาน งานแต่งนะครับผม ต้องไปเตรียมเตรียมงานวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม แล้วก็มีงานอ่ารับเชิญต่างๆนะครับผม <coughs> มาเก็บห้องครับ มาเก็บห้องนะครับผม เก็บของเข้าที่นะครับผม ห้องบอสกับซ้อนะครับ ห้องแต่งตัว ห้องพักผ่อน ห้องนอนนะครับ มันก็เป็นห้องแอร์นะครับผม แอร์เย็นดีมากเลยนะครับ นี่แหละครับชีวิตแต่ละมื้อนะครับผม หน้าที่ประจำแต่ละมื้อนะครับผม โทรศัพท์ก็แตกเลยเด้ครับพี่น้อง โทรศัพท์ตัวก็แตกแล้ว หน้าจอแตก หน้าจอจริงด้วยนะครับผม แตกแล้ว มันนั่นตกพื้น มันตกพื้นใส่พื้นปูน ก็เลยแตกซ้ำนะครับ นี่แหละครับ แต่ละมื้อการทำงานแต่ละวัน เช็คเด็ก อ่า ไปฮอดงานสี่โมงต้องมาจัดของ จัดของทำความสะอาดรถคันนี้ ทำความสะอาดห้องนอน ห้องแต่งตัวของบอสนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างต้องเตรียมไว้ถึงถึงโต๊ะนะครับผม แล้วห้องพระนะครับก็ต้องทำความสะอาดแต่ละมื้อ แล้วก็ทำ อ่า เฮ็ดขันบักเบน เฮ็ดขันครูนะครับผม เฮ็ดขันครูนะครับ ไคอ้อ ว่าง่ายๆไคอ้อนะครับผม แล้วก็จัดไคอ้อจัดโต๊ะพระห้องพระเรียบร้อยเสร็จ เราก็มาดูว่าสคริปต์แต่ละมื้อบางวันก็ไม่เหมือนกันนะครับผม บางมื้อก็บ่คือกันนะครับผมเฮ็ด ต้องเฮ็ดสคริปต์บางบางวันมีแอนมาซ้อมานะครับผม บางมื้อคือจั่งมื้อนี้นะครับผมอ่าน้องยุกิมา ยุกิเพ็ญผกาอ่าไหทองคำนะครับผมมารับเชิญก็ต้องเป็นอีกสคริปต์หนึ่งตัวก็ต้องจัดสคริปต์จัดชุดนะครับผมจัดชุดชุดตามเพลงนะครับว่ามันต้องใส่เพลงใดใส่เพลงใดหัวใส่จั่งใดจั่งซี้นะครับแล้วบัดนี้ต้องจัดสคริปต์แล้วแล้วก็ต้องไปบอกว่าเออหัวหัวเพลงนี้บ่ต้องเก็บเด้อก็คือไว้ให้กับเด็กจั่งซี้นะเอาไว้กับกับเด็กน้อยนะครับผมว่าบ่ต้องเก็บบ่ต้องบ่ต้องเก็บนะครับผมก็คือจะใส่ใส่ของเพลงเอ่อศิลปินรับเชิญอีกจั่งซี้นะครับผมนี่ล่ะชีวิตแต่ละมื้อแล้วก็ไปยืนเด็กเช็กเด็กข้างข้างข้างเวทีผู้ใดขึ้นช้าขึ้นเร็วก็ต้องหักเป็นของเป็นกฎระเบียบของในวงนะครับกฎระเบียบของในวงบางคนว่าเอ้าไปยืนเฮ็ดหยังคือบ่หยวนเด็กน้อยแหน่ถ้าเราหยวนคนหนึ่งเราก็ต้องไปหยวนคนหนึ่งจั่งซี้นะครับมันก็ต้องเฮ็ดตามตามกฎระเบียบของวงขึ้นช้าก็ต้องหักไม่บ่จั่งซั้นว่าจั่งซั้นแดนเซอร์คนอื่นหรือคนอื่นก็จะพูดได้ว่าเออคนนี้เป็นหยังค่อยบ่หักคนนี้เป็นหยังค่อยบ่หักนะครับก็ต้องหักนะครับผมเพราะเป็นกฎระเบียบของวงนะครับยืนเช็คเช็คแล้วตัวก็ต้องมาอ่าฟ้อนเสิร์ฟนะครับเต้ยลาฟ้อนเสิร์ฟเสร็จเต้ยลาตัวก็ต้องมาเก็บอีกนะครับตัวก็ต้องมาเก็บเด็กอ่าเช็คอีกเต้ยลาใครขึ้นเต้ยลาใครตกเต้ยลาต้องเช็คทุกวันนะครับเพราะว่าบางมื้อไม่ขึ้นเต้ยลาก็มีนะครับผมเพราะต้องเช็คนะครับเช็คแล้วก็หักนะครับผมบ่อยากหักเลยคืออยากให้เด็กได้เต็มทุกคนแต่มันเป็นกฎระเบียบของวงแล้วก็ถ้าเราบ่หักก็ได้ใจนะครับเราก็ต้องหักนะครับนี่แหละครับแต่ละมื้อเสร็จแล้วเต้ยลาเสร็จมื้อนี้ก็ต้องมาเก็บของเก็บของคือหน้าที่หัวหน้ามอบหน้าที่ให้คือเก็บของนะครับเก็บของเก็บห้องหัวหน้าเก็บห้องพระนะครับผมนี่แหละชีวิตแต่ละมื้ออ่าทำทุกอย่างทุกวันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจ ช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะครับผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะ กลับมาทำคลิปใหม่นะครับให้ดูใหม่นะครับบ๊ายบาย